สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกับการรีวิวอีกเช่นเคยนะครับ ก็ถ้าดูจากปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วว่าเจ้าตัวเนี้ยคืออะไร นี่คือเดกุงานแกนดิสต้านะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนว่าผมได้มาเป็นสินค้ามือสองนะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ย ของเล่นแพงเหลือเกินนะครับ ไม่ไหว กล่องก็จะดูสมบุกสมบันนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นของมือสองนะครับ อันไหนเป็นด้านหน้าวะ นี่สินี่ด้านหน้านะฮะ อันนี้ด้านข้างครับ นี่ด้านหลัง ด้านข้าง อันนี้จะเป็นข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะฮะ อันนี้คืองานญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าผมค่อนข้างที่จะดู แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกงานโตเอะมากกว่าพวกแมวว่ามันเป็นล็อตญี่ปุ่นหรือล็อตอะไรเงี้ย อันนี้ผมเลยไม่กล้าพูดว่าเป็นล็อตอะไรนะครับ อันนี้ดูนะครับทุกคนว่าเขาเขียนว่าเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่นะฮะผมไป ขอซื้อต่อจากคนในกลุ่มมา ซึ่งเขาชื่อคุณจักรพงศ์นะครับ เขาบอกว่าถ้าของถึงอ่ะให้แจ้งเขาด้วย เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าสภาพของเป็นไงนะครับ ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้แกะเลยก็เลยไม่ได้แจ้งอะไรคุณจักรพงศ์ไปก็ถ้าคุณจักรพงศ์ดูคลิปนี้นะครับ ของถึงผมแล้วนะฮะทำไมเราต้องมารีวิวตัวแกนดิสต้ากันนะครับ เพราะว่าคลิปคราวก่อนที่ผมทำงาน Dexter กับ All Might Grandista ไปแล้วก็พูดไกลๆว่าเอาเดกุแกนดิสต้ามายืนคู่กับ All Might Grandista แล้วผมรู้สึกแปลกๆ คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเฉพาะผมนะที่ผมรู้สึกว่ามันแปลก เพราะว่าส่วนสูงมันดู คือผมว่าส่วนสูงงานแกนดิสต้าเอามายืนคู่กันแล้วมันไม่สมส่วน เออครับคำนี้ แล้วก็มีคนมาหลังไมค์มานะครับว่าเขาไม่เชื่อนะฮะ ก็เลยต้องมาพิสูจน์ให้เขาดูกัน อ่า ก็ ขอแกะก่อนนะครับ อ๋อ อ่ะ ไปก่อน ซึ่งปกติแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นซีลใสๆให้ดูของข้างในเลย ซึ่งผมว่าอันเนี้ยเขา น่าจะทิ้งไปแล้ว อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ก็คือ เดี๋ยวนะ ขอลองเช็คก่อน ชิ้นส่วนที่ให้มาก็จะมีอยู่สามชิ้นนะครับ ก็คือตัวน้ำแข็ง ตัว ส่วนล่าง แล้วก็ส่วนข้างบนนะครับ ซึ่งงานพวกนี้มันไม่ได้ประกอบอะไรยากแล้วนะครับ แป๊บเดียวก็ประกอบได้แล้ว เราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับ อ่า เนี่ยใส่ยากอยู่นะครับ อืม นี่ครับก็ประมาณนี้เดกุแกนดิสต้า น้องค่อนข้างโยกเยกหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาไล่รายละเอียดเลยละกัน อันนี้ก็จะเป็นชุดต่อสู้ของเดกุเนาะ แล้วก็ตรงหัวก็จะมีการไล่สีเป็นสี เขียวกับเขียวเข้มนะครับ ได้เป็นสองเฉด อันนี้ถ้าเทียบกับงาน texture แล้วผมว่า texture จะไล่ได้ละเอียดกว่า แล้วก็ตรงส่วนชุดนะฮะ ชุดจะออกมาเป็นเขาเรียกสีอะไรอะสี เขียวน้ำทะเลปะก็ไล่มาโอเคนะครับ เป็นไล่เป็นแบบสีเดียว ซึ่งก็ เหมือนตรงตามอนิเมะดี ตรงหมวกก็โอเค มีการทำเป็นหมวกไอตัว ที่เป็นชุดของเดกุอะครับ ที่เป็นหัวแบบหัวกระต่ายที่เหมือนแบบทำเลียนแบบออกไหม ช่วงล่างก็เหมือนกันครับ ไม่ได้ไล่สีอะไรทำเป็นสีพื้นๆสีเดียว ก็คือผมมองว่ามันก็โอเค แต่ว่าถ้าส่วนตัวผมผมอยากให้มีการไล่สีแบบออกแบบสองสีสองเฉดอะไรเงี้ย นี่คือเดกุนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูกันว่าถ้ามันยืนคู่กับออลไมท์อ่ะมันจะเป็นยังไง โอเคก็ตามนี้นะครับ คุณก็จะเห็นว่า เดกุกับอุ้ยโยกจังคุณก็จะเห็นว่าเดกุกับออลไมท์อ่ะตัวมันดูสิครับมันมันจะเท่ากันแล้ว ซึ่งในการ์ตูนคนหนึ่งสูงตั้งสองร้อยยี่สิบเซนอีกคนสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบปลายๆอ่ะมัน นั่นแหละคือสำหรับผมอ่ะมันแปลกไง ถ้าสมมติว่าเอามาเทียบตัว texture เนี่ยนี่คือ texture นะฮะ มันก็จะไม่ได้แบบอัตราส่วนเป๊ะๆหรอก แต่มันก็จะรู้สึกโอเคกว่า เพราะว่าคนหนึงเป็นคนตัวสูง อีกคนเป็นคนหนึ่งตัวเตี้ยนะฮะ ถามว่าเดกุตัวนี้ทำมาตัวใหญ่เกินไปเหรอ ผมมองว่าไม่ใช่นะครับ เคสเนี่ยต้องมาเทียบกับตัวนี้ก็คือเบจิต้านะครับ ทำไมต้องเทียบกับเบจิต้า เพราะว่าสองคนเนี่ยส่วนสูงจริงๆก็จะเท่าๆกันต่างกันประมาณสองเซนติเมตรนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าสองตัวเนี้ยคือส่วนสูงแทบจะเท่ากันแล้วในอัตราส่วนหนึ่งต่อหกเดกุไม่ได้ผิดแล้ว อันเนี้ยน่าจะผิดที่ตัวออไมว่ามันตัวเล็กไป คือออไมไม่ได้เป็นสเกลหนึ่งต่อหกในแบบที่ เราคาดหวังนะครับ ซึ่งผมมองว่าทำไมไม่ใช่หนึ่งต่อหก ผมมองว่าเพราะอาจจะถ้าทำตัวสูงกว่านี้คุณก็จะไม่ได้ในราคาแกรนดิสต้าละ ผมมองว่าเขาทำการลดต้นทุนมากกว่า ฉะนั้นผมก็เลยเอาตัวออไมแกรนดิสต้ามายืนคู่กับงาน texture แล้วรู้สึกโอเคกว่า งานเดกุนี่รู้สึกมีตัวปัญหาตัวยกเยกทุกตัวเลยนะครับ เขาบอกว่างานเดกุส่วนใหญ่นี่มีปัญหาเรื่องขาเกือบทุกตัวเลย ไม่รู้ทำไมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน เดกุแกรนดิสต้านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะมารีวิวอะไรกันก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ